เสียงระฆังกลางหมอกเลือดในยุคสมัยแห่งความวุ่นวายของราชวงศ์ถัง เสียงระฆังจากวัดโบราณดังสะท้อนผ่านหมอกเลือดแห่งสงครามและการทยศ หญิงสาวผู้มีชะตาต้องกอบกู้แผ่นดินต้องเลือกระหว่างความรักความภักดีและหน้าที่อันยิ่งใหญ่ บทที่หนึ่งรุ่งอรุณแห่งความวุ่นวาย รุ่งอรุณแรกของวันใหม่ทาบทาทิวเขาที่ปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบแสงสีทองสาดส่องลงมายังวัดเส้าหลินอันเงียบสงบ ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาที่สูงชันเสียงระฆังทุ้มต่ำดำดังก้องกังวานไปทั่วบริเวณ เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นวันใหม่และการฝึกฝนที่เข้มงวดของเหล่าศิษย์วัดภายในลานฝึกหลินเอ๋อ เด็กสาววัยสิบห้าปีผู้มีดวงตากลมโตเป็นประกายและใบหน้าหมดจดราวกับหยกกำลังฝึกฝนกระบวนท่าอย่างขมักเขม้นเหงื่อเม็ดเล็กผุดพรายตามไรผม แต่เธอก็ยังคงใจฝึกฝนต่อไปอย่างไม่ย่อท้อหลินเอ๋อถูกนำมาเลี้ยงดูที่วัดตั้งแต่ยังเด็ก ด้วยเหตุผลที่ไม่มีใครทราบ แม้แต่ตัวเธอเองก็ตามท่านเจ้าอาวาสเมตตาเลี้ยงดูเธอเสมือนลูกหลานคนหนึ่ง และสั่งสอนวิทยายุทธให้เธออย่างไม่ปิดบังหลินเอ๋อมีพรสวรรค์ในการต่อสู้เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และมีความมุ่งมั่นตั้งใจเกินเด็กทั่วไปวันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วหลินเอ๋อเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่แข็งแกร่งและมีคุณธรรม แต่ความสงบสุขของวัดเส้าหลินกำลังจะถูกทำลายลง เมื่อภัยร้ายคืบคลานเข้ามาใกล้ทุกขณะในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาแผ่นดินถังตกอยู่ในความวุ่นวาย ขุนศึกทั่วแคว้นต่างตั้งตนเป็นใหญ่ก่อกบฏแย่งชิงอำนาจจากราชสำนักประชาชนเดือดร้อนไปทั่วทุกหย่อมหญ้า กองทัพกบฏเคลื่อนพลไปทั่วทุกๆทิศทางปล้นสะดมและทำลายล้างทุกสิ่งที่ขวางหน้า แม้แต่วัดวาอารามอันศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่อาจรอดพ้นจากภัยพิบัติครั้งนี้ไปได้ เสียงแตรและเสียงกลองดังสนั่นหวั่นไหวปลุกทุกคนในวัดให้ตื่นตระหนกเหล่าศิษย์วัดต่างรีบคว้าอาวุธ เตรียมพร้อมรับมือกับการโจมตีที่กำลังจะมาถึงลินเอ๋อยืนอยู่แถวหน้าสุด ดวงตาแน่วแน่มุ่งมั่น แม้จะหวาดกลัวอยู่บ้างแต่เธอก็พร้อมที่จะปกป้องวัดอันเป็นบ้านของเธอจนสุดกำลัง กองทัพบดบุกเข้ามาในวัดอย่างรวดเร็วทหารจำนวนมากถือดาบและหอกพุ่งตรงเข้ามาสังหารผู้คนอย่างไม่ปราณีเหล่าศิษย์วัดพยายามต่อต้านอย่างสุดกำลัง แต่ด้วยจำนวนคนที่น้อยกว่าและอาวุธที่ด้อยกว่า ทำให้พวกเขาล้มตายลงอย่างรวดเร็วเลือดสีแดงฉานไหลนองพื้นดิน เสียงร้องโอดโอยและเสียงดาบปะทะกันดังก้องทั่วบริเวณ หลินเอ๋อใช้ทักษะการต่อสู้ที่ร่ำเรียนมา ป้องกันตัวเองและช่วยเหลือผู้อื่น เธอเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ปัดป้องดาบของศัตรูและตอบโต้ด้วยท่ามวยที่รุนแรง ทหารบทหลายคนล้มลงต่อหน้าเธอ แต่จำนวนศัตรูยังคงมากมายมหาศาลหลินเอ๋อเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้า แต่เธอก็ยังคงกัดฟันสู้ต่อไป ในขณะที่สถานการณ์กำลังคับขัน ชายลึกลับคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น เขาอยู่ในชุดคลุมสีดำ สวมหมวกปิดบังใบหน้า ถือดาบยาวสีดำสนิท เขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ราวกับสายลม ฟาดฟันศัตรูให้ล้มตายลงอย่างง่ายดาย ชายลึกลับช่วยหลินเอ๋อและเหล่าศิษย์วัดต่อสู้กับกองทัพบทอย่างกล้าหาญ เขามีฝีมือดาบที่ร้ายกาจ สามารถสังหารศัตรูได้ด้วยการฟันเพียงครั้งเดียวกองทัพกบฏเริ่มหวาดกลัวและถอยร่น แต่ชายลึกลับก็ยังคงไล่ตามสังหารต่อไป เมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลง กองทัพกบฏพ่ายแพ้และล่าถอยไป ชายลึกลับยืนอยู่ท่ามกลางซากปรักพังของวัด มองสำรวจความเสียหายด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก หลินเอ๋อเดินเข้าไปเขาอย่างระมัดระวัง ขอบคุณท่านมากที่ช่วยพวกเรา หลินเอ๋อกล่าวด้วยความเคารพ ชายลึกลับหันมามองเธอด้วยดวงตาที่คมกริบ เจ้ามีชื่อว่าอะไร ข้าชื่อหลินเอ๋อ เธอกล่าวหลินเอ๋อ ชายลึกลับพึมพำเบาๆ จงจำไว้ จงแข็งแกร่งจงมีชีวิตรอด เขากล่าวจบก็หันหลังเดินจากไป ทิ้งให้เอลินยืนอยู่คนเดียวท่ามกลางความวุ่นวายและความสูญเสีย วัดเส้าหลินถูกทำลายลงอย่างย่อยยับ ศิษย์วัดหลายคนเสียชีวิต หลินเอ๋อรอดชีวิตมาได้ แต่ชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปตลอดกาล เธอรู้ว่าโลกภายนอกวัดนั้นโหดร้ายและอันตราย แต่เธอก็ต้องออกเดินทางเพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับตัวตนของเธอ และเพื่อปกป้องสิ่งที่เธอรัก บทที่สองเงาแห่งอดีต หลินเดินทางมาถึงประตูเมืองหลวงในยามเช้าตรู่ แสงแรกของวันสาดส่องผ่านหมอกที่ยังคงปกคลุมหนาแน่น ราวกับม่านที่ปิดบังความลับมากมายที่ซ่อนอยู่ภายในเมืองกำแพงสูงตระหง่านทอดตัวยาวสุดสายตา ทหารยามในชุดเกราะสีดำยืนประจำการอย่างแข็งขัน ตรวจตราผู้คนที่เดินทางเข้าออกอย่างละเอียด หลินเอ๋อรู้สึกถึงความตึงเครียดที่แผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ มันไม่ใช่เพียงแค่ความเข้มงวดในการรักษาความปลอดภัย แต่เป็นความหวาดระแวงที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจของผู้คน นางยื่นเอกสารเดินทางให้ทหารยามตรวจสอบอย่างใจเย็น พยายามควบคุมความตื่นเต้นที่ก่อตัวขึ้นภายในใจ เมืองหลวงแห่งนี้คือศูนย์กลางอำนาจ เป็นสถานที่ที่ความจริงเกี่ยวกับอาจถูกเปิดเผย แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยอันตรายที่มองไม่เห็น หลังจากทหารยามตรวจสอบเอกสารเสร็จสิ้น หลินเอ๋อก็ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในเมือง ทันทีที่ก้าวพ้นประตูเมือง หลินเอ๋อก็สัมผัสได้ถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน เมืองหลวงดูโออาและมั่งคั่งกว่าเมืองชายแดนที่นางจากมาถนนหนทางกว้างขวาง เต็มไปด้วยร้านค้าและแผงลอยที่ขายสินค้าหลากหลายชนิด ผู้คนสัญจรไปมาอย่างพลุกพล่านบ้างก็รีบร้อน บ้างก็เดินเล่นชมเมืองหลินเอ๋อเดินตามถนนสายหลัก พยายามทำตัวให้กลมลมกลืนกับผู้คนรอบข้าง นางรู้ดีว่าตนเองกำลังเดินเข้าไปในรังของศัตรู และต้องระมัดระวังทุกฝีก้าวระหว่างทาง หลินเอ๋อสังเกตเห็นป้ายประกาศที่ติดอยู่ตามกำแพงและเสาไฟฟ้า ข้อความในป้ายประกาศส่วนใหญ่เป็นการประณามกลุ่มกบฏ และเรียกร้องให้ประชาชนให้ความร่วมมือกับทางการในการปราบปรามกบฏ หลินเอ๋อรู้สึกสังเวชใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ประชาชนผู้บริสุทธิ์ต้องตกอยู่ในความหวาดกลัว และถูกบีบบังคับให้เลือกข้างหลินเอ๋อ และตัดสินใจพักที่โรงเตี๊ยมเล็กๆ แห่งหนึ่งในย่านการค้า นางต้องการวางแผนการและรวบรวมข้อมูลก่อนที่จะลงมือทำอะไรต่อไป ในคืนนั้นหลินเอ๋อได้พบกับชายลึกลับในโรงเตี๊ยม ชายผู้นั้นสวมเสื้อคลุมสีดำ ปิดบังใบหน้าด้วยผ้าคลุม ทำให้มองไม่เห็นรูปร่างหน้าตา เขาเข้ามาทักทายนางด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล แต่แฝงไปด้วยความน่าเกรงขาม เจ้าคือหลินเอ๋อใช่หรือไม่ ชายลึกถามหลินเอ๋อพยักหน้าอย่างระมัดระวังท่านรู้ได้อย่างไร ข้ารู้ทุกสิ่งชายลึกลับตอบข้ารู้ว่าเจ้ามาที่นี่เพื่ออะไร และข้าสามารถช่วยเจ้าได้ หลินเอ๋อรู้สึกประหลาดใจ แต่ก็ตัดสินใจที่จะเชื่อใจชายลึกลับ นางเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟัง ตั้งแต่การตายของบิดาไปจนถึงภารกิจที่นางได้รับมอบหมาย ชายลึกฟังอย่างตั้งใจ เมื่อหลินเอ๋อเล่าจบ เขาก็ถอนหายใจออกมา สถานการณ์เลวร้ายกว่าที่ข้าคิดชายลึกลับกล่าว กลุ่มกฎมีอิทธิพลอย่างมากในเมืองหลวง พวกเขามีสายสัมพันธ์กับขุนนางผู้ทรงอำนาจหลายคน การเปิดโปงพวกเขาย่อมไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วข้าควรทำอย่างไร หลินเอ๋อถาม ข้าจะช่วยเจ้าชายลึกลับตอบ แต่เจ้าต้องทำตามคำแนะนำของข้าอย่างเคร่งครัด ชายลึกลับแนะนำให้หลินเอ๋อเข้าพบกับขุนนางผู้ทรงอิทธิพลคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าท่านเจ้าพญาเวหา ชายผู้นี้เป็นที่เคารพของประชาชน และมีชื่อเสียงในด้านความซื่อสัตย์สุจริต ชายลึกลับเชื่อว่าท่านเจ้าพระยาวหาอาจเป็นผู้ที่สามารถช่วยเหลือหลินเอ๋อในการเปิดโปงกลุ่มกฎได้ หลินเอ๋อตัดสินใจที่จะทำตามคำแนะนำของชายลึกลับ นางเตรียมตัวเดินทางไปพบกับท่านเจ้าพระยาวหาในวันรุ่งขึ้น โดยที่ไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะนำนางไปสู่ความอันตรายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม หลินเอ๋อเดินทางไปถึงจวนของท่านเจ้าพระยาเวอหาในตอนสาย จวนหลังใหญ่โตโอ่อ่า สมกับเป็นที่อยู่ของขุนนางผู้ใหญ่ นางแจ้งความประสงค์ที่จะเข้าพบต่อคนรับใช้ คนรับใช้หายเข้าไปครู่หนึ่ง ก่อนจะกลับออกมาพร้อมกับแจ้งแจ้งว่าท่านเจ้าพระยาเวหายินดีที่จะให้เข้าพบ หลินเอ๋อเดินตามคนรับใช้เข้าไปในห้องรับรองห้องตกแต่งอย่างเรียบง่ายแต่สง่างาม ท่านเจ้าพระยาเวหานั่งรออยู่บนเก้าอี้ไม้แกะสลัก ชายชรามีใบหน้าที่ใจดี และดวงตาที่เฉลียวฉลาด ท่านเจ้าพระยาหลินเอ๋อกล่าวทักทายเชิญนั่งเถิดท่านเจ้าพระยาเวหากล่าว ข้าได้ยินเรื่องราวของเจ้าจากชายลึกลับแล้ว เจ้ามาที่นี่เพื่อขอความช่วยเหลือจากข้าใช่หรือไม่ หลินเอ๋อเล่าเรื่องราวทั้งหมดท่านเจ้าพระยาเวหาฟังอีกครั้ง ท่านเจ้าพระยาเวหาฟังอย่างตั้งใจ เมื่อหลินเอ๋อเล่าจบ เขาก็พยักหน้าอย่างเห็นด้วย ข้าเชื่อในความบริสุทธิ์ใจของเจ้า ท่านเจ้าพระยาเวหากล่าว แต่การเปิดโปงกลุ่มกฎไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเขามีอำนาจและอิทธิพลอย่างมาก ท่านเจ้าพระยาเวหาเล่าให้หลินเอ๋อฟังถึงแผนการร้ายของกลุ่มกบฏ พวกเขาวางแผนที่จะลอบปลงพระชนม์ฮ่องเต้ และสถาปนาขุนศึกกฎขึ้นเป็นฮ่องตั้งใหม่ พวกเราต้องหยุดยั้งพวกมันให้ได้หลินเอ๋อกล่าวใช่ ท่านเจ้าพระยาเวหากล่าว แต่เราต้องระมัดระวัง พวกมันรู้ตัวว่าเรากำลังจับตามองอยู่ ท่านเจ้าพระยาเวหามอบหมายให้หลินเอ๋อสืบหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับแผนการของกลุ่มบท และรวบรวมพยานที่จะสามารถยืนยันความผิดของพวกมันได้หลินเอ๋อรับคำสั่งอย่างหนักแน่น นางรู้ดีว่าภารกิจนี้อันตรายถึงชีวิต แต่ก็พร้อมที่จะเสี่ยงเพื่อปกป้องบ้านเมืองและล้างแค้นให้บิดา บทที่สามพันธนาการแห่งรัก บทที่สามพันธนาการแห่งรัก แสงตะวันรำไรลอดผ่านม่านหมอกสีเลือดที่ปกคลุมหุบเขา หลินเอ๋อยืนอยู่นะ ลานฝึกซ้อมเล็กๆ ดาบในมือเปลือกกายวาววามชายลึกลับยืนอยู่ตรงข้ามเธอ ดวงตาคมกริบจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของเธออย่างไม่ละสายตา วันนี้เราจะฝึกการโต้การโจมตีจากหลายทิศทาง เขากล่าวเสียงเรียบ จำไว้ว่าความเร็วและความแม่นยำเป็นสิ่งสำคัญ จงใช้สัญชาตญาณของเจ้า หลินเอ๋อพยักหน้า ตั้งสมาธิแน่วแน่ เธอรวบรวมพลังปราณ ปล่อยออกมาเป็นไออุ่นที่โอบล้อมร่างกาย เธอเริ่มเคลื่อนไหว ร่ายรำดาบอย่างสง่างาม แต่ละกระบวนท่าล้นเฉียบคม และรวดเร็ว ชายลึกลับเริ่มโจมตี เขาเคลื่อนที่อย่างว่องไว ราวกับเงาที่ไร้ตัวตนหลินเอ๋อตั้งรับอย่างสุดกำลัง เธอใช้ดาบปัดป้องการโจมตีแต่ละครั้งพยายามหาช่องโหว่เพื่อตอบโต้ การฝึกซ้อมดำเนินไปอย่างเข้มข้น เหงื่อไหลอาบใบหน้าของหลินเอ๋อ แต่เธอก็ไม่ย่อท้อ เธอรู้ว่าการฝึกฝนอย่างหนักเท่านั้น ที่จะทำให้เธอแข็งแกร่งพอ ที่จะเผชิญหน้ากับอันตรายที่รออยู่เบื้องหน้า ในขณะที่พวกเขาฝึกซ้อมด้วยกัน ความรู้สึกบางอย่างก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของหลินเอ๋อ ความรู้สึกที่มากกว่าความเคารพ ความรู้สึกที่ผูกพันเธอกับชายลึกลับอย่างลึกซึ้ง เธอเริ่มมองเห็นความอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่ภายท่าทีที่เย็นชาของเขา เริ่มสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นที่แผ่ออกมาจากตัวเขาเมื่ออยู่ใกล้กันเมื่อการฝึกซ้อมสิ้นสุดลง หลินเอ๋อนั่งลงบนพื้นหญ้าหายใจหอบถี่ชายลับยื่นผ้าเช็ดหน้าให้เธออย่างเงียบๆ หลินเอ๋อรับมาเช็ดเหงื่ออย่างก้าวเขิน ขอบคุณเธอเอ่ยเสียงแผ่วเบา ชายลึกลับไม่ได้ตอบอะไร เพียงแต่จ้องมองเธอด้วยสายตาที่ยากจะคาดเดา ในค่ำคืนนั้น หรือยืนอยู่บนระเบียงมองไปยังหมู่บ้านที่อยู่เบื้องล่าง แสงไฟจากบ้านเรือนส่องสว่างท่ามกลางความมืดมิด ชายลึกเดินเข้ามาหาเธอยืนเคียงข้างเธออย่างเงียบๆ หมู่บ้านนั้น หลินเออเอ่ยขึ้น เป็นที่ที่ข้าเติบโตมา ชายลึกลับพยักหน้า ข้ารู้เขากล่าว ข้ารู้ทุกสิ่งเกี่ยวกับเจ้า หลินเออหันไปมองเขาด้วยความสงสัยท่านรู้ได้อย่างไร ชายลึกลับถอนหายใจ มันไม่สำคัญหรอกสิ่งที่สำคัญคือ ข้ารักเจ้า คำพูดของเขาทำให้หัวใจของหลินเอ๋อเต้นแรง เธอไม่รู้ว่าควรจะรู้สึกอย่างไร เธอรักเขาเช่นกัน แต่ความรักของพวกเขาเป็นไปไม่ได้เขาเป็นบท เป็นศัตรูของราชสำนัก ส่วนเธอเป็นธิดาแห่งตระกูลผู้ภักดีต่อราชวงศ์ ท่านรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ หลินเอ๋อกล่าวเสียงสั่น เครือข้ามีหน้าที่ข้ามีความภักดี ชายลึกลับจับมือของเธอไว้ หน้าที่และความภักดีมันสำคัญกว่าความรักหรือ เขากล่าวด้วยน้ำเสียงเจ็บปวด หลินเอ๋อไม่สามารถตอบได้ เธอรู้ว่าเขาพูดถูกหน้าที่และความภักดีของเธอขัดแย้งกับความรักที่เธอมีต่อเขา เธอไม่รู้ว่าควรจะเลือกอะไร เธอไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรในขณะที่หลินเอ๋วกำลังสับสนวุ่นวาย ขุนศึกกฎก็ปรากฏตัวขึ้นขึ้นต่อหน้าพวกเขา เขามาพร้อมกับทหารจำนวนมาก ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธแค้น เจ้าทรยศเขากล่าวพร้อมชี้ดาบมาที่ชายลึกลับ เจ้าบังอาจมีความสัมพันธ์กับสตรีจากตระกูลศัตรู ชายลึกลับดึงดาบออกมาเตรียม พร้อมต่อสู้ข้าไม่ได้ทรยศใครทั้งสิ้น เขากล่าวข้าเพียงแต่ทำตามหัวใจของข้า การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือด ชายลึกลับต่อสู้กับขุนศึกกฎและทหารของเขาอย่างกล้าหาญ หลินเอ๋อยืนมองอยู่ด้วยความหวาดกลัว เธอไม่รู้ว่าควรจะเข้าข้างใคร เธอไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรในที่สุด เธอก็ตัดสินใจเธอรู้ว่าเธอต้องเลือก เธอต้องเลือกข้าง เธอต้องเลือกสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเธอ บทที่สี่หมอกเลือด บทที่สี่หมอกเลือดเสียงระฆังทุ้มก้องกังวานท่ามกลางม่านหมอกสีเลือด มันไม่ได้เป็นสัญญาณแห่งความสงบสุขอีกต่อไป แต่เป็นสัญญาณแห่งสงคราม ความหวาดกลัวแผ่ซ่านไปทั่วแผ่นดิน หลินเออยืนอยู่บนกำแพงเมือง มองลงไปยังกองทัพศัตรูที่กำลังเคลื่อนพลเข้ามา พวกมันดูราวกับปีศาจร้ายในเงามืด ดวงตาของหลินเอ๋อเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เธอรู้ว่านี่คือการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอ เธอต้องปกป้องประชาชนของเธอ ปกป้องดินแดนแห่งนี้จากภัยคุกคามท่านหญิงเสียงของทหารองครักษ์ดังขึ้น กองทัพกบฏกำลังประชิดเข้ามาแล้วพะยะค่ะ หลินเอ๋อสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เตรียมพร้อมรบ เธอสั่งเสียงหนักแน่น เราจะปกป้องเมืองนี้จนถึงหยาดเลือดสุดท้าย สงครามปะทุขึ้นด้วยความรุนแรงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ลูกธนูพุ่งแหวกอากาศเสียงดาบปะทะกันดังก้อง เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดระงมไปทั่วสมรภูมิ หลินเอ๋อนำทัพเข้าต่อสู้ด้วยความกล้าหาญ เธอควบม้าขาวฝ่ากองทัพศัตรู ดาบมือเปล่งประกายสีเงินยวงสังหารศัตรูที่เข้ามาขวางหน้าอย่างไม่ปราณี ชายลึกลับปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางความวุ่นวาย เขาสวมชุดคลุมสีดำสนิท ใบหน้าถูกซ่อนไว้ภายใต้ผ้าคลุม เขาเดินผ่านสมรภูมิราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่หลินเอ๋อ ราวกับกำลังมองหาบางสิ่งบางอย่าง เจ้าคือหลินเอ๋อ เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ ชะตากรรมของเจ้าอยู่ในมือข้าแล้ว หลินเอ๋อหันไปเผชิญหน้ากับชายลึกลับ เจ้าเป็นใคร เธอถามอย่างระมัดระวัง ข้าคือผู้ที่จะนำเจ้าไปสู่ความพินาศ ชายลึกลับตอบหรือนำเจ้าไปสู่ความยิ่งใหญ่ เขาหัวเราะเสียงเย็นก่อนจะหายตัวไปในความมืด ขุนศึกบทปรากฏตัวขึ้น เขาคือชายร่างใหญ่กำยำสวมชุดเกราะสีดำสนิทดวงตาขอเต็มไปด้วยความกระหายเลือด เขาสั่งให้กองทัพของเขาโจมตีอย่างบ้าคลั่ง หวังจะบดขยี้เมืองนี้ให้ราบเป็นหน้ากลองหลินเอ๋อ เขาคำรามเสียงดัง จงออกมาสู้กับข้าหลินเอ๋อไม่ลังเล เธอควบม้าออกไปเผชิญหน้ากับขุนศึกบท ทั้งสองปะทะกันด้วยความรุนแรง ดาบของพวกเขาปะกันจนเกิดประกายไฟ เสียงดาบดังก้องไปทั่วสมรภูมิ ขุนศึกบทแข็งแกร่งกว่าที่หลินเอ๋อคาดไว้ เขาสามารถผลักดันเธอให้ถอยร่นไปได้เรื่อยๆ หลินเอ๋อเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้า แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ เธอรู้ว่าถ้าเธอพ่ายแพ้ เมืองนี้จะต้องตกอยู่ในมือของพวกบด เจ้าไม่มีทางชนะข้าได้ ขุนศึกกดเยาะเย้ย เจ้าเป็นเพียงเด็กสาวที่ไร้ประสบการณ์ ข้าอาจจะไม่มีประสบการณ์หลินเอ๋อตอบ แต่ข้ามีสิ่งที่เจ้าไม่มี นั่นคือความรักและความห่วงใยต่อประชาชนของข้า หลินเอ๋อรวบรวมพลังทั้งหมดที่มีอยู่ เธอโจมตีขุนศึกกบฏด้วยความเร็วและความแม่นยำ ขุนศึกกฎเริ่มเสียหลัก เขาไม่สามารถรับมือกับการโจมตีของหลินเอ๋อได้ในที่สุด หลินเอ๋อก็สามารถหาช่องโหว่ในการป้องกันของขุนศึกกบฏได้ เธอแทงดาบเข้าไปที่หัวใจของเขา ขุนศึกกฎล้มลงสู่พื้นดิน การตายของขุนศึกกฎทำให้กองทัพบดเสียขวัญ พวกมันเริ่มล่าถอยหลินเอ๋อและกองทัพของเธอไล่ตามพวกมันไป สังหารพวกมันจนหมดสิ้นสงครามจบลงด้วยชัยชนะของหลินเอ๋อ แต่ชัยชนะนี้ก็มาพร้อมกับความสูญเสียมากมาย เมืองถูกทำลายประชาชนบาดเจ็บล้มตายหลินเอ๋อมองไปรอบๆตัวเธอด้วยความเศร้าโศก เธอรู้ว่าเธอต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อฟื้นฟูเมืองนี้ เราจะสร้างเมืองนี้ขึ้นมาใหม่หลินเอ๋อประกาศ เราจะสร้างมันให้แข็งแกร่งและสวยงามกว่าเดิมประชาชนต่างส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจหลินเอ๋อ พวกเขาเชื่อมั่นในตัวเธอ พวกเขารู้ว่าเธอจะนำพาพวกเขาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ หลินเอ๋อมองไปยังขอบฟ้า เธอรู้ว่ายังมีอุปสรรคอีกมากมายรออยู่ข้างหน้า แต่เธอก็ไม่กลัว เธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง เธอรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว เธอมีประชาชนของเธออยู่เคียงข้างเธอ ชายลึกลับปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เขายืนอยู่ห่างๆ มองดูหลินเอ๋อด้วยสายตาที่ยากจะคาดเดา หากเจ้าได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่การผจญภัยของเจ้าเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เขาหายตัวไปอีกครั้งทิ้งให้หลินเอ๋ออยู่คนเดียวท่ามกลางความเงียบ หลินเอ๋อกำดาบในมือแน่น เธอรู้ว่าชะตากรรมของเธอได้ถูกกำหนดไว้แล้ว เธอจะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ เธอจะต้องปกป้องดินแดนของเธอจากภัยคุกคามที่มองไม่เห็นหมอกเลือดยังคงปกคลุมอยู่เหนือแผ่นดิน เป็นสัญญาณเตือนถึงอันตรายที่กำลังจะมาถึง บทที่ห้าเสียงระฆังแห่งความหวัง บทที่ห้าเสียงระฆังแห่งความหวังลินเอ๋อยืนอยู่เบื้องหน้าขุนศึกกบฏดวงตาของนางแน่วแน่ แม้ภายในใจจะเต็มด้วยความกังวล หมอกเลือดยังคลุมปกทั่วทั้งแผ่นดินสงครามยืดเยื้อมานานนับปี ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมายความสิ้นหวังกัดกินจิตใจทุกคนแต่หลินเอ๋อยังคงยึดมั่นในความหวัง นางรู้รู้ดีว่าทางเดียวที่จะยุติความขัดแย้งนี้ได้คือการเจรจาท่านขุนศึก หลินเอ๋อกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ข้ามาที่นี่เพื่อเสนอสันติภาพมิใช่เพื่อต่อสู้ขุนศึกบทหัวเราะเยาะ สันติภาพเจ้าข้าคิดว่าจะเชื่อคำพูดของเด็กน้อยอย่างเจ้าหรือข้าต้องการอำนาจข้าต้องการบัลลังก์ อำนาจที่ได้มาด้วยหยาดเลือดและน้ำตาจะนำมาซึ่งความสุขได้อย่างไรหลินเอ๋อตอบโต้ท่านเห็นหรือไม่ว่าแผ่นดินนี้เดือดร้อนเพียงใดผู้คนล้มตายไร่นาถูกทิ้งร้าง ท่านต้องการเห็นภาพนี้ต่อไปหรือขุนศึกกดเงียบไปครู่หนึ่งท่าทางของเขาเริ่มลังเล ชายลึกลับที่ยืนอยู่ข้างกายเขากระซิบกระซาบบางอย่าง แต่หลินเอ๋อไม่สนใจนางจ้องมองเข้าไปดวงตาของขุนศึกบทด้วยความจริงใจข้าเข้าใจว่าท่านต้องการเปลี่ยนแปลงหลินเอ๋อกล่าวต่อ แต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องมาจากความร่วมมือมิใช่การเข่นฆ่าหากท่านยอมวางอาวุธ ข้าสัญญาว่าจะช่วยเหลือท่านสร้างแผ่นดินใหม่ ที่ซึ่งทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขขุนศึกกดเงียบงันนาน ก่อนจะถอนหายใจออกมาอย่างหนักหน่วง ข้าจะเชื่อใจเจ้าได้อย่างไรหลินเอ๋อยิ้มอย่างอ่อนโยนด้วยชีวิตของข้านางเดินเข้าไปใกล้ขุนศึกกบฏและยื่นดาบของตนให้เขา หากท่านไม่เชื่อใจข้าท่านสามารถฆ่าข้าได้ณบัดนี้ แต่ข้าขอให้ท่านพิจารณาให้ดี ว่าการกระทำของท่านจะนำมา ซึ่งสิ่งใดขุนศึกกดมองดาบในมือหลินเอ๋อดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสน เขาไม่เคยเจอใครที่กล้าหาญและเสียสละเช่นนี้มาก่อน ชายลึกลับพยายามห้ามปรามแต่ขุนศึกกดไม่ฟัง เขาปล่อยดาบของลินเอ๋อลงพื้นข้าจะให้โอกาสเจ้าเขากล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือแต่ถ้าเจ้าผิดสัญญา ข้าจะฆ่าเจ้าและทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเจ้าลินเอ๋อยิ้มอย่างโล่งอกนางรู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น แต่เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญยิ่งนักนางหันไปหาชายลึกลับ ท่านก็เช่นกันหากท่านต้องการสันติภาพ จงวางอาวุธลงชายลึกลับมองหน้าหลินเอ๋อด้วยสายตาอาฆาต ก่อนจะหายตัวไปในหมอกเลือดอย่างรวดเร็ว หลินเอ๋อรู้ว่าเขายังไม่ยอมแพ้ แต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการยุติสงคราม การเจรจาสันติภาพเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ หลินเอ๋อใช้สติปัญญาและความอดทนอย่างมากในการโน้มน้าวให้ทุกฝ่ายยอมรับข้อตกลงร่วมกัน เธอเสนอแนวทางในการฟื้นฟูแผ่นดิน สร้างงานสร้างรายได้ และให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสงคราม แต่การเจรจาไม่ได้ราบรื่นเสมอไป มีหลายครั้งที่ความขัดแย้งเกือบจะปะทุขึ้นอีกครั้ง แต่หลินเอ๋อก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงที นางใช้ความเมตตาและความเข้าใจในการสร้างความไว้วางใจระหว่างคู่ขัดแย้งในที่สุด ข้อตกลงสันติภาพก็สำก็สำลงด้วยดีทุกฝ่ายยอมรับที่จะวางอาวุธและร่วมมือกันสร้างแผ่นดินใหม่ แต่ก่อนที่ข้อตกลงจะมีผลบังคับใช้หลินเอ๋อได้ประกาศการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่ของตน เพื่อเป็นการแสดงความจริงใจนางกล่าว ข้าจะสละตนเองเป็นเครื่องสังเวยแด่เทพเจ้า เพื่อให้สงครามยุติลงอย่างถาวร ทุกคนตกตะลึงกับประกาศของหลินเอ๋อ พวกเขาพยายามห้ามปราม แต่หลินเอ๋อยืนกราน นางเชื่อว่าการเสียสละของนางจะทำให้สันติภาพยั่งยืนในวันรุ่งขึ้น หลินเอ๋อเดินขึ้นไปยังแท่นบูชาที่ตั้งอยู่กลางเมือง ผู้คนหลั่งไหลมาส่งนางด้วยความเศร้าโศก เมื่อนางขึ้นไปถึงแท่นบูชานางมองไปยังท้องฟ้า และกล่าวคำอธิษฐานขอให้สันติสุขจงสถิตอยู่กับแผ่นดินนี้ ทันใดนั้น แสงสีทองส่องลงมาจากท้องฟ้าห่อหุ้มร่างของหลินเอ๋อไว้เมื่อแสงจางหายไป ร่างของหลินเอ๋อก็หายไปพร้อมกับแสงนั้น ในขณะเดียวกันเสียงระฆังดังกึกก้องกังวานไปทั่วแผ่นดิน เสียงระฆังแห่งความหวัง เสียงระฆังแห่งสันติภาพ เสียงระฆังที่ประกาศถึงการสิ้นสุดของสงคราม ผู้คนต่างพากันออกมาเฉลิมฉลอง พวกเขาร่วมกันสร้างแผ่นดินใหม่ที่ปราศจากความขัดแย้งและความรุนแรง พวกเขาไม่เคยลืมหลินเอ๋อ ผู้เสียสละชีวิตเพื่อสันติภาพ ชื่อของนางถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ และเรื่องราวของนางถูกเล่าขานสืบต่อกันไป ชายลึกลับหายตัวอย่างถาวร ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปอยู่ที่ใด แต่ทุกคนรู้ว่าความมืดมิดของเขาพ่ายแพ้ต่อแสงสว่างแห่งความหวัง หลายพันปีผ่านไปแผ่นดินเจริญรุ่งเรือง ผู้คนอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข เด็กๆวิ่งเล่นในทุ่งหญ้าเขียวขจีเสียงหัวเราะดังก้องไปทั่วทุกหนแห่ง เสียงระฆังแห่งความหวังยังคงดังก้องกังวาน เตือนให้ทุกคนรำลึกถึงความเสียสละของหลินเอ๋อ และคุณค่าของสันติภาพแม้ว่าหลินเอ๋อจะจากไป แต่จิตวิญญาณของนางยังคงอยู่จิตวิญญาณแห่งความกล้าหาญ ความเสียสละ และความหวังจิตวิญญาณที่นำพาแผ่นดินไปสู่สันติสุขตลอดกาลจบ